ต้นทุเรียนในสวนที่เราจะนำไปปลูกวันนี้นะคะ เราก็มีการเตรียมตากแดดไว้ เลี้ยงแดดเลี้ยงฝนไว้ได้ประมาณ 2 อาทิตย์ละล่ะพี่น้อง 2 อาทิตย์สิพอเดือนละล่ะ เราก็เอามาลงปลูกนะคะ ระยะห่างของต้นสิปลูกต้นคู่ก็คือเมตรครึ่งนะคะ เมตรครึ่งถึง 2 เมตรเนาะ ซึ่งต้นแรกเราก็ปลูกไว้ได้ประมาณ 2 เดือนแล้วพี่น้อง 2 เดือนแล้ว ฮากเดินดีแล้ว ระบบยอดมาแล้วรุ่นแรก เราก็เลยเอารุ่นที่สองมาลงเป็นต้นคู่เนาะค่ะเนาะ สาเหตุที่เราบ่ลงพร้อมกันเลยก็เพราะว่าการลงทุนเรื่องทุเรียนมันมีความเสี่ยงเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเองก็มือใหม่ เฮาปลูกรุ่นแรกลง เฮาก็ซอมเบิ่งว่าไอ้รุ่นแรกที่เฮาปลูกอะ แนวโน้มมันสิเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ารุ่นแรกที่เฮาลงก็ 100 ต้น เฮาก็ค่อยเรียนรู้ ค่อยเฮ็ด ค่อยหยังไป พอเห็นรุ่นแรกมันออกมา มีแนวโน้มในทางที่ดี เฮาก็เลยสั่งต้นพันธุ์รุ่นที่สองมานะคะ ต้นพันธุ์ที่เฮาปลูกในสวนนี่ก็มีหลากหลายสายพันธุ์เนาะค่ะพี่น้อง แต่หลักๆก็สิเป็นหมอนทองเนาะค่ะ หลักๆก็สิเป็นหมอนทอง นอกนั้นก็สิเป็นชะนี ชะนีห้าต้น มูซังคิงห้าต้น กบชายน้ำห้าต้น แล้วก็นกจิบประมาณสามต้น ก้านยาวสองต้น ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ก็คือคละๆ กันให้มันมีทั้งหมดในสวน เพราะว่าการที่เฮามีพันธุ์อื่นไว้ในสวนเนี่ย ก็คือ อย่างหมอนทองเนี่ย เวลาเพิ่นออกดอกมา ดอกเพิ่นค่อนข้างสิอ่อนแอเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นค่อนข้างสิอ่อนแอ แล้วก็สิร่วงได้ง่าย แต่ว่าคันมีสายพันธุ์อื่นปลูกอยู่บริเวณใกล้เคียง การผสมเกสร การอิหยังนี่ก็คือมันสิหลุดร่วงยากเนาะค่ะเนาะ เท่าที่คนเคยเฮ็ดสวนเพิ่นแนะนำมา เพิ่นก็ว่าให้เอาสายพันธุ์อื่นลงปลูกนำ อย่าสิปลูกแต่หมอนทองอย่างเดียว เพิ่นก็ว่าเนาะ เฮาก็เลยปลูกอย่างอื่นแซมอย่างละสี่ห้าต้น สายพันธุ์หมอนทองที่เฮาได้มานี่ก็คือ ก็มีแหล่งต้นพันธุ์มานี่จากสี่ที่เนาะค่ะ ที่หนึ่งก็คือจันทบุรี จันทบุรีเป็นพันธุ์จันทบุรี 3 เนาะค่ะ มันก็อีกล็อตหนึ่งเอามาจากระยองก็ แต่ว่าเป็นสายพันธุ์ของจันทบุรี 7 ที่เอามาจากระยองเนาะค่ะ อีกที่หนึ่งเฮาก็สั่งมาจากหลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะ แล้วล็อตสุดท้ายล็อตล่าสุดนี่เฮาสั่งมาจากอำเภอสวี จังหวัดชุมพรเนาะค่ะ นี่เฮาก็มาเว้าสู่กันฟังว่ามื้อนี้เฮาสิลงต้นคู่นะคะ ฝากติดตามแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง